สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพ ผมเปาโลอารมณ์พูลโภคผล ผมเป็นสมาชิกคณะคู่สมรสเพื่อพระคริสต์ CFC ผมจะมานำเสนอธารน้ำแห่งชีวิตเรื่องที่ 69 การเติบโตในพระจิตเจ้า เชิญฟังพระวาจาของพระเจ้า จากบทสดุดีที่ 104 เป็นพระจิตของพระเจ้าและเป็นพระองค์เท่านั้น ที่ทรงสร้างสิ่งมีชีวิต และฟื้นฟูโฉมหน้าใหม่ของแผ่นดิน พี่น้องครับ พระจิตเจ้าซึ่งพระเจ้าประทานให้เรานั้น พระองค์มิได้เพียงแต่สอนเราให้รับรู้และเข้าใจสายสัมพันธ์รักของพระเจ้าเท่านั้น แต่พระองค์ทรงประทานตัวพระองค์เองให้เราเลยทีเดียว จึงเป็นการถูกต้องและเหมาะสมอย่างยิ่ง ที่เราจะมอบตัวเรา ชีวิตของเราให้พระองค์ทรงเป็นผู้นำสูงสุด และร่วมมือกับพระองค์อย่างเต็มความสามารถ เพื่อพระองค์จะทรงทำงานได้อย่างอิสระในการหลอมเรา ปั้นเรา เจิมเราและใช้เราเป็นเครื่องมือในการปฏิบัติพันธกิจรักของพระองค์ เพื่อประโยชน์ของส่วนรวม ชีวิตที่เราได้รับจากพระจิตเจ้า ต้องเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่อง จึงต้องได้รับการฟื้นฟูอยู่เสมอ เพราะการฟื้นฟูชีวิตในพระจิตเจ้าต้องทำแล้วทำอีกตลอดชีวิตของเรา ขอชาวเราอย่าคิดว่าการฟื้นฟูชีวิตจิตนั้นกระทำเพียงครั้งเดียวพอ ราวกับว่าฟื้นแล้วไม่มีวันฟุบ ฟูแล้วไม่มีวันแฟบได้อีก การฟื้นฟูในตัวของมันเอง ต้องเกิดแล้วเกิดอีก ให้คงความใหม่ใสสดในชีวิตของเราอยู่เสมอ เพื่อเราจะเติบโตมีความรู้สึกนึกคิดเช่นเดียวกับที่พระคริสต์เจ้าทรงมี ดังนั้น เราจึงต้องร่วมมือและตอบรับการทรงนำของพระจิตเจ้า เพื่อเราจะเจริญเติบโตได้ในพระองค์ พี่น้องครับ ชีวิตเราคริสตชน อาจเปรียบได้กับวงล้อ อาจเปรียบได้กับวงล้อ ซึ่งประกอบด้วย3ส่วนใหญ่ๆคือ วงล้อ ซี่ล้อ และ แกนกลางล้อ ซึ่งเป็นคำอธิบายเชิงเปรียบเทียบที่น่าจะทำให้เห็นภาพได้ง่าย ว่าวงล้อที่ต้องสัมผัสพื้นถนน วงล้อนี้ต้องสัมผัสกับพื้นถนน คือเรามนุษย์ ที่ต้องอยู่สภาพกับความเป็นไปของโลกในชีวิตประจำวัน ที่บางทีก็ราบเรียบดี บางทีก็ขรุขระเป็นหลุมเป็นบ่อ หรือมีฝุ่นตลบจนมองทางไม่ค่อยเห็น จึงมีทั้งรอยยิ้ม และน้ำตา แตกต่างกันไป วงล้อจะไม่สามารถขับเคลื่อนได้เลย ถ้าไม่ติดอยู่กับซี่ล้อ ถ้าไม่ติดอยู่กับซี่ล้อ แกนกลางล้อนี้ แกนกลางล้อนี้เปรียบได้กับพระเยซูเจ้า พระองค์เป็นศูนย์กลาง เป็นแหล่งกำเนิดของพลังงาน และส่งพลังงาน ออกสู่วงล้อ ผ่านทางซี่ล้อ พลังงานที่พระเยซูเจ้าส่งออกมาคือพระจิตเจ้า ซึ่งจะถูกส่งออกจากแกนกลางล้อ สู่ผ่านซี่ล้อ ไปยังวงล้อ ซี่ล้อเปรียบประดุจพระศาสนจักร ซี่ล้อเปรียบประดุจพระศาสนจักร ซึ่งทำให้เรามั่นใจได้ว่ามีพลังส่งมาให้เราได้จริง ซี่ล้อมีหลายซี่ ซึ่งทำงานประสานสมดุลกันอย่างกลมกลืน เปรียบได้กับท่อธารที่พระศาสนจักรจัดส่งพลังพระจิตเจ้าให้เรา เพื่อชีวิตเราจะได้รับการฟื้นฟูและเจริญเติบโตในพระจิตได้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งต้องได้รับการฟื้นฟูอยู่เสมอ เราต้องกระหายครับ เราจึงจะเข้ามาหาพระเยซูเจ้ามาเชื่อในพระองค์ และพระองค์จะประทานพระจิตของพระองค์ให้เราดื่มอย่างเต็มเปี่ยม ในที่นี้ ผมจะขอกล่าวสัก5ท่อธารดังนี้ครับ ท่อธารที่หนึ่ง ท่อธารที่หนึ่ง บูชาขอบพระคุณและศีลศักดิ์สิทธิ์ บูชาขอบพระคุณ บูชาขอบพระคุณทำให้พระธรรมล้ำลึกแห่งพระมหาทรมานการสิ้นพระชนและการกลับคืนพระชนมชีพของพระเยซูเจ้า องค์พระผู้ไถ่ เป็นจริงในโลกทุกวันทุกเวลา ช่วยมนุษยชาติให้รอดพ้นจากความตายนิรันดรได้อย่างแน่นอน บูชาขอบพระคุณจึงมีจุดมุ่งหมาย ไปสู่ความเป็นหนึ่งเดียวภายใน ระหว่างสัตบุรุษกับพระคริสต์เจ้า และพระเจ้าทรงเป็นผู้กระทำการนี้เพื่อมนุษย์ ทรงลงมาด้วยพระองค์เองมาเป็นหนึ่งเดียวกับมนุษย์อย่างสนิทแนบแน่นที่สุด เพื่อมนุษย์จะรับรู้ได้ว่ามนุษย์มาจากพระเจ้า แต่ได้ปฏิเสธพระองค์บัดนี้กำลังกลับไปหาพระองค์ในสภาพที่ได้รับการไถ่กู้โดยพระคริสต์เจ้า เป็นพระเยซูเจ้าเอง ที่ทรงเชิญเราทุกคน เชิญเราเป็นรายบุคคล ให้มาร่วมเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์ในพระองค์และโดยทางพระองค์ในการถวายและเป็นของถวายแด่พระเจ้าในบูชาขอบพระคุณ ศีลศักดิ์สิทธิ์ เราจะกล่าวถึงศีลศักดิ์สิทธิ์แห่งความรักคือศีลมหาสนิท ซึ่งเป็นของขวัญพิเศษสุด ที่พระเยซูเจ้าทรงทำให้เราเป็นผู้มีส่วนร่วมในชีวิตของพระเจ้าเอง พระเจ้าทรงเป็นความสนิทสัมพันธ์สมบูรณ์แห่งความรักระหว่างพระบิดาและพระบุตรและพระจิต ตอนเนรมิตสร้างโลก มนุษย์ถูกเรียกให้เข้ามามีส่วนร่วมในลมหายใจแห่งชีวิตของพระเจ้า แต่ในพระคริสต์เจ้าผู้ทรงสิ้นพระชนและกลับคืนพระชนมชีพ และในการมอบพระจิตแก่เรามนุษย์โดยไม่จำกัดนี้เอง ที่เรามนุษย์ กลายมาเป็นผู้มีส่วนร่วมในชีวิตลึกซึ้งที่สุดของพระเจ้า นี่เป็นของขวัญ ที่ประทานให้เราเปล่าๆดังนั้น ยิ่งความเชื่อในศีลมหาสนิทของประชากรของพระเจ้ามีชีวิตชีวามากเท่าไหร่ การมีส่วนร่วมของประชากรของพระเจ้าในชีวิตพระศาสนจักรก็จะเข้มแข็งยิ่งขึ้น เพื่ออุทิศตนกระทำพันธกิจที่พระคริสต์เจ้าทรงมอบหมายให้สิทธิ์ของพระองค์กระทำเพียงนั้น ศีลอภัยบาปครับ พี่น้องครับเราทุกคนปรารถนาเป็นคนดี และทำความดี แต่ในชีวิตจริง เรากลับพบว่าเราขาดพลังที่จะทำความดีที่เราปรารถนาจะทำ แต่กลับไปทำความไม่ดีที่ไม่ปรารถนาจะทำซึ่งเป็นการกระทำของบาปที่แฝงอยู่ในตัวเรา พระเจ้าทรงทราบถึงความอ่อนแอและธรรมชาติที่โน้มเอียงไปทางบาปของมนุษย์ดี พระองค์จึงทรงตั้งศีลอภัยบาปเพื่อช่วยเรา ขอชาวเรามารับศีลศักดิ์สิทธิ์แห่งพระเมตตานี้อย่างสม่ำเสมอเถิด ทุกครั้ง ที่เรามาคุกเข่าอยู่ต่อหน้าพระสงฆ์ ด้วยสำนึกในความรักของพระเจ้า ด้วยความเชื่อและด้วยดวงใจที่สำนึกผิดต่อความรักของพระองค์ อ้อมกอดรักของพระบิดาผู้เปี่ยมด้วยความเมตตาก็โอบกอดเราไว้ อยู่แนบชิดกับพระอุระของพระองค์ทันที มาดูท่อทานที่สองครับ ท่อทานที่สอง ฟังพระวาจาและเข้าใจ <coughs> พระวาจาของพระเจ้าที่เราอ่านหรือที่เราฟัง ต้องมาเป็นชีวิตของเรา ซึ่งเราจะลำพึงภาวนาในความเชื่อ เพราะพระวาจาของพระเจ้าเป็นพื้นฐานของชีวิตแท้จริงทุกรูปแบบของคริสตชน พระศาสนจักรเตือนเราอย่างหนักแน่นเป็นพิเศษ ให้คริสตชนทั้งหลายอ่านพระคัมภีร์บ่อยๆเพื่อจะได้เรียนรู้ความรู้ล้ำเลิศ คือการรู้จักพระคริสตเยซู นักบุญเยโรมสอนว่าการไม่รู้พระคัมภีร์คือการไม่รู้จักพระคริสตเจ้า สมเด็จพระสันตะปาปาเบเนดิกต์ที่ 16 ทรงเขียนเตือนประชากรทั้งหมดของพระเจ้าว่าให้พยายามสร้างความคุ้นเคยกับพระคัมภีร์ยิ่งวันยิ่งมากขึ้น เราต้องไม่ลืมเลยว่า รากฐานของชีวิตจิตที่แท้จริงและเข้มแข็งก็คือพระวาจาของพระเจ้าที่ได้ประกาศรับฟังเฉลิมฉลองและไตร่ตรองในพระศาสนจักร เพราะในพระวาจาของพระเจ้า มีพละกำลังและประสิทธิภาพมากมาย จนว่าพระวาจานั้นค้ำจุนและเป็นพลังของพระศาสนจักร และเป็นพละกำลังแห่งความเชื่อเป็นอาหารเลี้ยงวิญญาณและเป็นธารน้ำบริสุทธิ์ที่ไม่มีวันเหือดแห้งของชีวิตฝ่ายวิญญาณสำหรับบุตรแห่งพระศาสนจักร เพราะพระวาจาของพระเจ้านั้นมีชีวิตและทรงพลังอยู่เสมอ เสริมสร้างและประทานส่วนมรดกให้ท่าน พร้อมกับบรรดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย แต่การอ่านพระคัมภีร์ไม่เหมือนกับการอ่านหนังสือใดๆหรือฟังใครพูดกับเรา เพราะเป็นพระเจ้าทรงตรัสและสนทนากับลูกของพระองค์ด้วยความรักอย่างสุดซึ้ง ดังนั้น เราจึงอ่านหรือฟังพระวาจาของพระเจ้าด้วยความเชื่อ ซึ่งจะทำให้ชีวิตจิตในพระศาสนจักรเติบโตขึ้น การอ่านหรือฟังพระคัมภีร์จึงต้องมีการภาวนาควบคู่อยู่ด้วยเสมอ เพื่อจะเข้าใจพระวาจาเราต้องศึกษาครับพี่น้อง เพราะความรู้ล้ำเลิศคือการรู้จักพระคริสต์เยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา และเนี่ยเป็นเป้าหมายของเราคริสตชน การศึกษานี้จึงไม่ใช่เพื่อเป็นนักวิชาการ แต่เพื่อเข้าถึงองค์พระผู้เป็นเจ้ายิ่งยิ่งขึ้น เพื่อจะรู้จักพระเจ้า เกิดสำนึกในความรักของพระองค์จะได้รักพระองค์และรับใช้พระองค์อย่างเต็มหัวใจ ซึ่งจะทำให้รักและรับใช้พี่น้องซึ่งเป็นลูกของพระเจ้าได้ดีขึ้นคริสตชน จึงจัดเวลาครับไม่ใช่หาเวลานะครับเพื่ออ่านพระวาจาของพระเจ้า อ่านหนังสือศรัทธาเข้ารับการอบรมเข้าสัมมนาเข้าสังกัดคณะหรือกลุ่มหรือองค์กรที่พระศาสนจักรรับรอง ปฏิบัติตามวัฒนธรรมและเจริญเติบโตในกลุ่มที่เราสังกัดนั้น มาดูท่อทานที่3ครับ ท่อทานที่3อธิษฐานภาวนา นบุญอัมโบรสสอนว่าเราพูดกับพระเจ้าเมื่อเราภาวนา เราฟังพระองค์เมื่อเราอ่านพระวาจา สมเด็จพระสันตะปาปาเบเนดิกต์ที่ 16 สอนว่าการเป็นมนุษย์เป็นเรื่องของการมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าเป็นสำคัญ จึงเป็นที่ชัดเจนว่าการพูดกับพระเจ้าและการฟังพระองค์จึงเป็นเรื่องที่สำคัญยิ่งต่อการเป็นมนุษย์ของเรา และสมเด็จพระสันตะปาปาท่านทรงอธิบายต่ออีกว่าการอธิษฐานภาวนาของเรา สามารถเกิดขึ้น และควรจะเกิดขึ้นเหนือสิ่งอื่นใด จากหัวใจทั้งหมดของเรา จากความต้องการของเรา จากความหวังของเรา จากการละอายต่อบาปของเราและจากการรู้สึกขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งที่ดีงามที่เราได้รับ คุณพ่อจอห์นเมน OSB สอนว่าการภาวนาของพระเยซูเจ้ามิใช่เป็นเพียงถ้อยคำที่พระองค์พูดกับพระบิดา แต่เป็นสายสัมพันธ์รัก ที่ไหลล้นวนเวียนอยู่อย่างท่วมท้นในพระองค์กับพระบิดา ดังนั้น เมื่อเราคริสตชนอธิษฐานภาวนาในพระจิตเจ้า ความรักของพระบิดาที่ทรงมีต่อพระบุตรเยซูคริสต์เจ้าก็ดำรงอยู่ในเรา และพระองค์ องค์พระบุตรก็ทรงดำรงอยู่ในเราด้วย ดังนั้น ชีวิตที่เราได้รับจากพระจิตเจ้า จึงต้องเติบโตด้วยการอธิษฐานภาวนาอยู่เสมอ ท่อทานที่ 4 ครับ ท่อทานที่ 4 การรับใช้ จิตอารมณ์ของการรับใช้ของคริสตชนอยู่บนพื้นฐานของพระวาจาของพระเยซูเจ้า ที่ทรงประทานบทบัญญัติใหม่ให้เรา คือให้เรารักกันและกันเหมือนที่พระองค์ทรงรักเราคริสตชนรับใช้ด้วยความรักตามแบบฉบับของพระคริสต์เจ้า พระองค์มิได้มาเพื่อให้ผู้อื่นรับใช้ แต่มาเพื่อรับใช้ผู้อื่นและมอบชีวิตของตนเป็นสินไถ่เพื่อมวลมนุษย์ ท่อทานที่ 5 ท่อทานที่ 5 การสังสรรค์ในพระคริสต์เจ้า การสังสรรค์ในพระคริสต์เป็นการดำเนินกิจกรรมต่างๆร่วมกัน อย่างเป็นจิตหนึ่งใจเดียวกัน เหมือนครอบครัวเดียวกัน เพื่อพัฒนาชีวิตจิตร่วมกัน ชีวิตคริสตชนจะสมบูรณ์ไม่ได้ ถ้าแยกกันอยู่ตามลำพัง เราต้องมีชีวิตกลุ่ม เพื่อร่วมพิธีกรรมด้วยกัน สัมมนาร่วมกัน ภาวนาร่วมกัน ศึกษาพระคัมภีร์ด้วยกันสรรเสริญพระเจ้าพร้อมกัน ร่วมมือกันออกไปรับใช้ ประชุมปรึกษากันสร้างสรรค์สิ่งดีงาม และช่วยกันแก้ไขปัญหาด้วยกัน การสังสรรค์ในพระคริสต์รวมไปถึงการพูดคุยเล่นกัน การหยอกล้อกันเล่นอย่างเป็นกันเอง ไต่ถามทุกสุขกัน เข้าใจกัน เห็นอกเห็นใจกัน เป็นกำลังใจของกันและกัน อยู่เคียงข้างกัน เราจัดกิจกรรมสนุกสนานร่วมกันบ้างเป็นครั้งคราว ไปพักผ่อนด้วยกันบ้าง ทานอาหารด้วยกันบ้างเป็นต้น พี่น้องครับ ชีวิตที่เราได้รับจากพระจิตเจ้า จึงต้องเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่อง ต้องได้รับการฟื้นฟูอยู่เสมอ เราต้องจริงจังกับชีวิตในพระจิตเจ้ามากยิ่งขึ้น นักบุญออกัสตินเตือนคริสตชนว่าพระจิตได้เสด็จมาประทับในตัวท่านแล้ว อย่าทำให้พระองค์ต้องถอยจากไป อย่ากันพระองค์ออกไปนอกดวงใจของท่าน พระองค์เป็นแขกที่มาหาท่าน พร้อมกับความดีบริบูรณ์ เมื่อพระองค์ทรงพบว่าท่านขัดสนจนสิ้นเนื้อประดาตัว พระองค์ก็ประทานทุกอย่างให้จนท่านมีอย่างครบบริบูรณ์ เมื่อพระองค์ทรงพบว่าท่านอดอยากหิวโซ พระองค์ก็ประทานให้ท่านจนอิ่มหนำ เมื่อพระองค์พบว่าท่านกระหายแห้งผาก พระองค์ก็ทรงหลั่งน้ำทรงฤทธิ์เข้ามาในตัวท่าน ทำให้ท่านกระปรี้กระเปร่าสดชื่นมีชีวิตชีวา อาเมน ขอบพระคุณครับ